ครับผมวันนี้มาถึงความนาทีน่าตื่นเต้นนาทีน่าตื่นเต้นอันนี้คือกล้วยไม้ขวดช้างนะ แล้วก็ข้างล่างมันเป็นวุ้นเห็นไหมมันเป็นอาหารของเขา เขาคงไปทำในห้องแลบประเด็นก็คือไปทำในห้องแลบเสร็จแล้วก็เอามาเพาะเลี้ยงในนี้นะครับเป็นปีนะกว่าจะได้ขนาดนี้น่าจะเป็นปีแล้วไม่รู้ว่าเขาขบวนการเขาถ่ายมากี่ครั้งแล้วนี่เป็นวุ้นเดี๋ยวเราจะทำการล้างวุ้นนี้ออกนะครับ แล้วก็เป็นพอล้างวุ้นนี้ออกเสร็จแล้วเราก็จะไปฆ่าเชื้อ โอเคนะกล้องเห็นไหม ประเด็นก็คือว่า ไปฆ่าเชื้อเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นห้องแลบ หรือศูนย์ กล้วยไม้ใหญ่ๆเพื่อการส่งออกเขาคงจะใช้น้ำยาที่มันเป็นเคมีนะครับมันคงใช้เป็นน้ำยาที่เป็นเคมีเฉพาะซึ่งผมก็ไม่อยากใช้หาไม่ค่อยได้ด้วยแล้วก็ไม่อยากใช้ด้วย ก็เลยมองว่าจะไม่ใช้น้ำยาเคมีแต่จะใช้ไตโคเดอร์มาแทน นะครับก็เป็นซองนั่นแหละ เป็นซองแล้วก็เดี๋ยวก็เอามาละลายในน้ำนี้อันนี้เป็นน้ำเปล่าขั้นตอนแรกคือล้างน้ำเปล่าก่อน ล้างน้ำเปล่าเพื่อเอาวุ้นตรงนี้ออกเดี๋ยวอธิบายนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตอนทำเนี่ย ไม่มีแรงมานั่งพูดอะไรมากมาย นะครับรีบๆดูกันเลยแล้วเรามาลุ้นกันต่อว่า คือแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ นะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ตายเท่าไหร่คือพอเราล้างน้ำเปล่าเสร็จล้างวุ้นออกแล้วก็แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรา นะครับจริงๆเขาใช้สารเคมีแต่เราไม่ใช้ก็เมื่อลองไม่ใช้ดูมันจะตายก็ตายแหละ แล้วก็มาพักไว้ใน ไอ้ตะกร้าแห้งเนี้ยสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วค่อยจัดการต่ออีกทีหนึ่งอันนี้เอาขั้นตอนแรกก่อน นะครับทีนี้ผมก็เลย เอา ฉีกซองไตโคเดอร์มา เอาด้านเดียวก็ได้เนาะ โดยปกติแล้วถ้าเขาใช้เป็นน้ำยาเคมี มันจะแช่ไว้นาทีหนึ่งเนี่ย แต่ว่าของเรามันเป็นไตโคเดอร์มามันเป็น เขาเรียกอะไรนะเชื้อมีชีวิตจุลชีพเขาเรียกอะไรนะ
ชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์นะภาษาของเขาเราก็จะแช่นานหน่อยอาจจะ2เท่าก็คืออาจจะสัก2 ถึง 3 นาที นะครับ อันนี้คือน้ำเปล่าที่มาแช่ไตโคเดอร์มาไว้ เป็นชีวพันธุ์เพื่อกำจัดเชื้อจริงๆเรามันใช้เคมีไม่รู้ว่าเราเลี่ยงการใช้เคมีไง เราก็มัน จะตายบ้างก็ โอเคละมั้ง นี่มันก็มีอันนี้อะไรอยู่ด้วย เหมือนเป็น โอเคทีนี้ก็ นี่มันก็ต้องใช้ความ พิถีพิถันระวังเหมือนกันนะเนี่ย ช้ำหมด เสียดาย โอเค ก็ เสียหายไปบ้างน่าจะ2ต้น นี่นะก็เป็นวุ้นนะเดี๋ยวให้ดู วุ้นก็คืออาหารของเขาในช่วงที่เขาเจริญเป็นต้นเล็กอยู่ อ่ะ ทีนี้ผมก็เอามาล้าง เอาวุ้นออก อันนี้ก็พยายามล้างให้เบามือที่สุดนะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะ ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับไม่ใช่เซียนกล้วยไม้นะเดี๋ยวคนที่เป็นเซียนโอ้โหเขาจะมาด่าเอาก็พยายามทำสุดความสามารถก็คิดว่าคนที่ทำแล้วสมมติว่าเราทำแล้วมันรอดสักครึ่งหนึ่ง ก็ดีใจแล้ว ก็แสดงว่าเราก็พอ กล้วยไม้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป อ่ะย้ายเลยนะ ย้ายมา แช่ไว้แล้วมันจะจับเวลาไงอ่ะก็เอาคร่าวๆแล้วกัน แช่มา ในไตรโคเดอร์มา สัก2 นาที ขอดูจากอันนี้ก็ได้นะ ไว้ประมาณ2 นาที2 ถึง 3 หรือ5 นาทีเพราะมันเป็นไตรโคเดอร์มาได้ เราก็ใช้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็นสารเคมีเขาแช่นาทีเดียวนะแช่เร็วนะอันนี้ผมก็ไม่ได้เร็วมากนะผมก็เอามือ เคลียร์อีกทีหนึ่ง เผื่อมันมีวุ้นติดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเชื้อราไง ก็เอามาพักไว้ในนี้4 5 6
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก